สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาเฉลยข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้จะออกข้อสอบนะคะ มีออกข้อสอบม.2 แล้วก็ข้อสอบกพ.รวมไปถึงข้อสอบสำหรับ พนักงานที่จะสอบเข้าในบริษัทที่เขาใช้ข้อสอบ หา มีข้อสอบคณิตศาสตร์ให้สอบเข้าด้วยนะคะ ก็จะมีออกเช่นเดียวกันนะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยกันนะคะ วิธีการทำข้อนี้นะคะ เขาให้เปรียบเทียบว่าใครสูงกว่าใคร สูงกว่าใครเท่าไหร่ เมื่อเรารู้แล้วว่า ใครเนี่ยสูงกว่าใครแล้ว เราจะต้องเอาจำนวนนั้นนะมาลบกันด้วยนะ เอาความสูงมาลบกันด้วยเพื่อที่จะหาว่าสูงกว่ากันเท่าไหร่ ข้อนี้ถาม2ข้อนะคะ มาดู แตงโมสูง 5 ฟุต 3 นิ้ว ส้มโอสูง 175 เซนติเมตร วิธีการเปรียบเทียบจะต้องเปรียบเทียบจากหน่วยที่มีหน่วยเหมือนกัน อันนี้เป็นหน่วยเซนติเมตร อันนี้เป็นหน่วยฟุต อันนี้เป็นหน่วยนิ้ว พี่จะแปลงจากฟุตนะคะ ไปเป็นนิ้วก่อน เราก็จะได้เป็นหน่วยนิ้วใช่ไหมคะ พอแปลงจากนิ้วได้ปุ๊บ พี่จะแปลงเป็นหน่วยเซนติเมตร พอแปลงได้หน่วยเซนติเมตรแล้ว ค่อยเอามาเปรียบเทียบกับความสูงของส้มโอนั่นเอง นะคะ โดยที่เราจะยึดตารางทางซ้ายมือนะคะ ดูตารางทางซ้ายมือนะ โอเค ทำไปพร้อมๆกันนะคะ 5 ฟุตแปลงไปเป็นนิ้ว ฟุตไปเป็นนิ้ว ดูช่องที่2นะคะนี่ 12 นิ้วเท่ากับ 1 ฟุต วิธีการ 12 นิ้วเท่ากับ 1 ฟุตนะคะ ก็คือเอา 5 ไปคูณ 12 นั่นเอง งงไหมคะ เดี๋ยวพี่ทำบัญญัติไตรยางศ์ให้ดูนะคะ ถ้าเราอยากจะแปลงไปเป็นตัวไหนให้เอาหน่วยนั้นไว้ทางขวามือ ถ้าดูแบบนี้บางคนอาจจะสับสนก็ได้ 12 นิ้วเท่ากับ 1 ฟุต เอ้ย เอาอะไรไปคูณอะไรใช่ไหมคะ ทำแบบนี้นะคะ เมื่อเรารู้ว่าอะไรมันเท่ากันกับอะไรแล้ว แล้วเราอยากหาตัวไหน เอาไว้ฝั่งขวามือตั้งต้นนะคะ เราอยากไปเป็นนิ้วใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะเขียนว่า 1 ฟุต เท่ากับ 12 นิ้ว แบบนี้ อยากหานิ้วเอานิ้วไว้ทางขวานะคะ ทีนี้แปลงจากอะไรก็คือ 5 ฟุต ถ้า 1 ฟุตเท่ากับ 12 นิ้ว ดังนั้น 5 ฟุตก็จะเท่ากับ 12 คูณ 5 หาร 1 ทำไมพี่ต้องใส่หาร 1 เพื่อทำความเข้าใจกับน้องนะเวลาแปลงหน่วยนะคะ เราจะเอาข้างบนคูณข้างล่างแล้วก็หารด้วยข้างบนแบบนี้วิธีการนะคะ โอเค อันนี้ใช้ในกรณีที่สมมติว่า 2 ฟุต สมมตินะ 2 ฟุตเท่ากับ 12 นิ้ว เราก็จะเอาหาร 12 หาร 2 นะ ไม่ใช่หาร 1 เนาะ โอเคไหมคะ กรณีนี้มันเป็น 1 ฟุตไง มันหาร 1 ก็ไม่มี ค่าใช่ไหม ก็เท่ากับตัวเอง ดังนั้นก็จะได้ละ 5 ฟุต เท่ากับ 60 12 5 เป็น 60 นิ้ว ได้ละ 5 ฟุตเท่ากับ 60 นิ้ว ดังนั้นเอา 60 นิ้ว บวกกับ 3 นิ้วนี่ที่โจทย์ให้มาอีก บวกกับ 3 นิ้ว ก็ได้เท่ากับ 63 นิ้ว ได้ละ ทีนี้เปลี่ยนจากนิ้วไปเป็นเซนติเมตร ทำแบบเดียวกันเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนกันนะคะ ก็คือ เห็นตารางสุดท้ายปะนี่ 1 นิ้วเท่ากับ 2.54 เซนติเมตร เราอยากจะเทียบไปเป็นเซนติเมตรก็เอาไว้เซนติเมตรไว้ทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นจากที่ 1 นิ้วเท่ากับ 2.54 เซนติเมตร แล้วถ้า 63 นิ้ว ก็จะต้องเท่ากับ 2.54 เซนติเมตร เฮ้ย 2.54 คูณ 63 หาร 1 คูณกัน วิธีการคูณนะคะ ก็คูณปกติเลยนะคะ ตั้งคูณ 63 4 3 12 2 ทด 1 5 3 15 เป็น 16 3 2 6 บวกทด 1 เป็น 7 6 4 24 6 5 30 32 6 2 12 บวก 3 เป็น 15 2 0 ทด 1 0 ทด 1 6 1 มีทศนิยม 2 ตัวเติมจุด นับไป 2 เนาะ ก็จะได้แล้วว่า 63 นิ้ว เท่ากับ 160.02 เซนติเมตร อันนี้เราได้ความสูงของคุณแตงโมมาแล้วนี่ และเซนติเมตรเหมือนกันกับความสูงของส้มโอแล้วนะคะก็จะได้ว่าเนี่ยความสูงของแตงโมเท่ากับ 160.02 เซนติเมตร ความสูงของส้มโออยู่ที่ 175 เซนติเมตร เราก็รู้แล้วว่าส้มโอนะคะ ใครสูงกว่ากันตอบ ส้มโอสูงกว่าแตงโม ขอโทษด้วยนะตัวหนังสือไม่สวยนะคะ ตอบส้มโอสูงกว่าเนาะ แล้วก็ถามว่าสูงกว่าเท่าไหร่ เราก็เอานี่แหละค่ะ 170 ตั้ง 175 ตั้งลบ 160.02 ข้างบนมีก็ใส่ศูนย์ให้มันเลยนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บวกลบปกติเลย ก็จะได้ว่า ส้มโอสูงกว่า ส้มโอสูงกว่าแตงโม อยู่ที่ 14.98 เซนติเมตรนั่นเอง ข้อนี้ ก็ตอบแบบนี้นะคะ โอเค พอจะเข้าใจไหมคะ คือวิธีการทำนะคะ ก็ เราจะต้องทำให้หน่วยมันเหมือนกันก่อน แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกัน เวลาเราทำจริงอ่ะ มันจะต้องเร็วกว่านี้นะคะ แต่นี่คือพี่พยายามอธิบายให้เข้าใจเป็น step step นะคะ เผื่อใครที่ตามไม่ทันนะคะ โอเค มีคำถามถามได้นะคะ ใต้คลิป โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ